สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ
ประจำวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ
ครับโดยวันนี้มีผมนพรัชชัยเสริมมงคล
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมกันนำเสนอรายการค่ะ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันแผนครอบครองกาซาจะไม่อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์กลับคืนสู่บ้านของตน
ทรัมป์เล็งใช้มาตรการภาษีสินค้ากับเหล็กและอลูมิเนียม 25%
ขณะที่ชาวจีนแต่งงานลดลงทำสถิติใหม่ในปีที่ผ่านมาครับ
UN เผยเกือบทุกประเทศพลาดเส้นตายส่งแผนแก้ปัญหาโลกร้อน
ในส่วนของเสริมข่าววันนี้
ชุมชนไทยในสหรัฐหาทางรับมือมาตรการปราบปรามคนเข้าเมืองผิดกฎหมายในรัฐบาลทรัมป์
และช่วงท้ายรายการนี้นะครับ
สายควันไฟฟ้าสูบแล้วทิ้งกำลังสร้างขยะพิษและภัยร้ายต่อสิ่งแวดล้อม
ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ประเด็นข่าวร้อนในวันนี้ก็ยังเป็นคงเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์กับนโยบายเกี่ยวกับกาซานะครับ
ค่ะก็เป็นท่าทีล่าสุดของผู้นำสหรัฐนะคะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวว่าชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาจะถูกย้ายไปอาศัยนอกเขตปกครองนี้ และจะไม่มีสิทธิ์เดินทางกลับสู่บ้านเรือนของตนอีกเลย ภายใต้แผนยึดครองพื้นที่นี้ของสหรัฐค่ะ ในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Fox News ที่ออกอากาศเมื่อวันจันทร์ ทรัมป์เรียกแผนงานสำหรับเขตปกครองชาวปาเลสไตน์ที่ตั้งอยู่ติดชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนว่าเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สำหรับอนาคต ผู้นำสหรัฐระบุด้วยว่าผมจะเป็นเจ้าของที่นี่พร้อมเสริมว่าชาวปาเลสไตน์ราว 2,300,000 คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ถูกพิษสงครามทำลายจนเหลือแต่ซากนั้น จะถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่ในจุดต่างๆ ราว 6 จุดนอกกาซาภายใต้แผนงานที่ประเทศกลุ่มอาหรับรวมทั้งพันธมิตรและศัตรูของสหรัฐต่างไม่ยอมรับ จนถึงบัดนี้ทรัมป์ยังไม่เคยให้รายละเอียดว่าจะให้ชาวปาเลสไตน์นับล้านคนย้ายไปอยู่ที่ไหนเมื่อเบรต แบร์ผู้ประกาศข่าวของ Fox News ถามว่าคนเหล่านี้ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านที่กาซาหรือไม่ ทรัมป์ตอบว่าไม่ พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาต เพราะพวกเขาจะมีบ้านเรือนที่ดีกว่าให้อาศัย ผู้นำสหรัฐกล่าวด้วยว่าผมกำลังพูดถึงการสร้างที่อยู่ถาวรให้กับพวกเขา เพราะว่าถ้าพวกเขาต้องกลับมา มันต้องรออีกหลายปีกว่าจะทำอย่างนั้นได้ มันอยู่ไม่ได้เลย ในการสัมภาษณ์ที่ว่านี้ซึ่งเป็นตอนที่ 2 หลังมีการออกอากาศตอนแรกก่อนการแข่งขันซูเปอร์โบว์ไปแล้ว ทรัมป์กล่าวด้วยว่าจะสร้างชุมชนอันสวยงามให้กับชาวปาเลสไตน์และว่าอาจมี 5 หรือ 6 หรือ 2 ชุมชน แต่เราจะสร้างชุมชนที่ปลอดภัยไม่เหมือนกับที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ที่มีแต่อันตรายเต็มไปหมด
ผู้นำสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวขณะเดินทางด้วยเครื่องบิน Air Force One พาหนะประจำตำแหน่งเพื่อไปชมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในศึกซูเปอร์โบว์เมื่อวันอาทิตย์ว่า เขากำลังหมดความอดทนหลังจากที่เห็นผู้ถูกปล่อยตัวโดยฮามาสต่างมีสภาพขาดอาหารและโรยรา และกล่าวว่าผมยังตั้งใจจะซื้อหรือเป็นเจ้าของกาซาส่วนเรื่องที่เราจะสร้างใหม่ เราอาจใช้ประเทศอื่นในตะวันออกกลางสร้างบางส่วนของพื้นที่ คนอื่นๆจะดำเนินการผ่านการเห็นชอบของเรา แต่เรามุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าของ ในขณะเดียวกันครับ กลุ่มฮามาสประกาศในวันจันทร์ว่าจะเลื่อนแผนการแลกตัวประกันกับนักโทษในอิสราเอลรอบถัดไปโดยไม่มีกำหนด พร้อมกล่าวหาอิสราเอลว่าละเมิดเงื่อนไขการหยุดยิง เดิมทีทั้งสองฝ่ายจะแลกตัวประกันกับนักโทษอีกครั้งในวันเสาร์ โดยจะมีการปล่อยตัวชาว อิสราเอล 3 คนเพื่อแลกตัวกับนักโทษชาวปาเลสไตน์นับร้อยคนในเรือนจำอิสราเอลครับ อย่างไรก็ตามโฆษกของหน่วยรบของฮามาสระบุในแถลงการว่ากลุ่มติดอาวุธนี้ที่สหรัฐขึ้นชื่อเป็นกลุ่มก่อการร้ายอย่างมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขการหยุดยิง ตราบเท่าที่ผู้ที่ทำการยึดครองกาซาทำตามเงื่อนไขเช่นกัน นับตั้งแต่มีการหยุดยิงรอบใหม่ครับฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาแล้ว 21 คน และอิสราเอลปล่อยนักโทษเป็นอิสระกว่า 730 คน ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิง อิสราเอลถอนทหารเมื่ออาทิตย์ออกจากเขตผ่านทางเนซาริมหรือเนซาริม Corridor ซึ่งเป็นพื้นที่แคบๆที่แบ่งกาซาเป็น2ส่วนครับ อิสราเอลยังได้อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์เดินทางกลับไปตอนเหนือของกาซาที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ แต่พื้นที่บริเวณนั้นถูกทำลายราบในช่วงการต่อสู้ยาวนาน 15 เดือนด้วย โฆษกของฮามาสอับเดลลาทิฟอัลคานัวกล่าวว่าการถอนทหารของอิสราเอลแสดงเห็นว่าฮามาสสามารถบังคับให้ศัตรูยอมทำตามข้อเรียกร้องของเราและบอกว่าสามารถกำราบสิ่งที่บอกว่าเป็นภาพลวงตาของการได้ชัยชนะเบ็ดเสร็จของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูได้ด้วยครับ ทั้งนี้ยังมีทหารตามชายแดนกาซาและยังไม่มีการถอนทหารอย่างเต็มรูปแบบจนกว่าจะมีการเจรจาในช่วงหลังจากนี้เมื่อผ่าน 42 วันแรกของการหยุดยิงที่ยาวไปถึงต้นเดือนมีนาคมครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สหประชาชาติหรือ UN กล่าวว่าปัญหาความอดอยากบรรเทาลงแล้วเมื่อรถบรรทุกกว่า 12,600 คันนำความช่วยเหลือเข้าไปส่งยังกาซาหลังมีการเริ่มปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง เจ้าหน้าที่สูงสุดด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของ UN ทอม เฟลเชอร์กล่าวว่าหากไม่มีการยืดเวลาหยุดยิงจะเกิดความเสี่ยงต่อภาวะขาดอาหารของคนในกาซาอีกครั้ง เขากล่าวกับสื่อ AP หลังเดินทางไปกาซาเป็นเวลา 2 วันว่าสภาพการยังคงย่ำแย่มากและคนยังหิวโหยครับ
กลับมาที่เรื่องราวในสหรัฐกันบ้างนะคะ ผู้พิพากษารัฐบาลกลางคนที่ 3 สกัดคำสั่งฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ หยุดให้สิทธิ์การได้ เกี่ยวกับการหยุดให้สิทธิ์การได้สัญชาติจากการเกิดในสหรัฐของพ่อแม่ของเด็กที่พ่อแม่อพยพเข้าอเมริกาโดยผิดกฎหมายค่ะ คำตัดสินล่าสุดในเรื่องนี้มีออกมาในวันจันทร์จากผู้พิพากษาศาลแขวงโจเซฟ ลาแพลนต์จากรัฐนิวแฮมป์เชอร์หลังกลุ่ม American Civil Liberties Union หรือ ACLU ได้ยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลว่าคำสั่งของทรัมป์ละเมิดรัฐธรรมนูญและเป็นความพยายามที่จะคว่ำหนึ่งในหลักการขั้นพื้นฐานของในรัฐธรรมนูญอเมริกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้พิพากษาในนครซีแอตเทิลและรัฐแมริแลนด์เพิ่งมีคำตัดสินแบบเดียวกันนี้ออกมานะคะ รัฐบาลชุดปัจจุบันของทรัมป์ยืนยันมาโดยตลอดว่าลูกของผู้ที่ไม่ใช่พลเมืองสหรัฐไม่อยู่ภายใต้เขตอำนาจของสหรัฐอเมริกาดังนั้นจึงไม่มีสิทธิ์เป็นพลเมือง ทั้งนี้รัฐบาลที่พรรครีพับลิกันเป็นผู้นำอยู่นี้กำลังยื่นเรื่องอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลในนครซีแอตเทิลอยู่ ใจความหลักของการต่อสู้ทางกระบวนการยุติธรรมใน3ศาลนี้คือบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสหรัฐข้อที่ 14 ที่ได้รับการรับรองในปี 1868 หลังสงครามกลางเมืองผ่านพ้นไป และการประกาศให้คำตัดสินในคดีเดรด สกอตของศาลสูง ซึ่งพิพากษาว่าสกอตผู้เป็นทาสไม่ใช่พลเมืองสหรัฐแม้จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศมานานให้เป็นโมฆะ การประกาศคำตัดสินของศาลสูงที่ว่าให้เป็นโมฆะนั้นเกิดขึ้นในปี 1898 ในคดีระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับหว่องคิมอาร์คที่มีการระบุในพิพากษาว่าเด็กที่ไม่ได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองอเมริกันโดยอัตโนมัติแม้จะเกิดในสหรัฐก็คือกลุ่มชนพื้นเมืองที่ไม่ยอมรับอำนาจรัฐเด็กที่เกิดในดินแดนข้าศึกที่สหรัฐยึดครองอยู่ผู้ที่เกิดบนเรือต่างชาติรวมถึงลูกของตัวแทนคณะทูตต่างชาติที่พำนักในประเทศค่ะ สหรัฐเป็นหนึ่งในราว 30 ประเทศที่มอบสัญชาติให้กับผู้ที่เกิดในประเทศตามหลักการจูโซลี่หรือสิทธิโดยแผ่นดินโดยส่วนใหญ่นั้นอยู่ในทวีปอเมริกาซึ่งรวมทั้งแคนาดาและเม็กซิโกค่ะ
ครับและในประเด็นที่เกี่ยวข้องกันนะครับเป็นรายงานพิเศษของเราเมื่อชุมชนไทยในสหรัฐรวมตัวกันจัดกิจกรรมให้ความรู้ทางกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองและการรับมือกับมาตรการปราบปรามผู้อพยพและคนเข้าเมืองผิดกฎหมายของทางการสหรัฐที่เข้มงวดมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ส่งรายละเอียดเรื่องนี้มาจากรัฐแคลิฟอร์เนียครับ
กังวลมากๆเลย เราเป็นห่วงมากเลยว่าเขา จะเริ่มเนรเทศ
คือทรัมป์เนี่ยเขาก็ประกาศว่าเขาจะ ไม่สนับสนุนแรงงานต่างด้าวนะหรือคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
คนที่ ทำคดีอาญาอาจจะมีปัญหาเยอะ
คนไทยมาอยู่ที่นี่เป็นคนที่ สงบนะคะ เป็นคนไม่ก่อปัญหาค่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าคุณทรัมป์ที่เขาพูดว่าเขาจะจับส่งในประเทศ 11 ล้านคนที่อยู่ผิดกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นความจริงได้นะครับ คือการที่
เสียงสะท้อนของชาวชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิสในหลากหลายมุมมอง ต่อนโยบายผู้อพยพคนเข้าเมืองของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 ที่แม้จะเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเพียงไม่กี่วัน แต่กลับสร้างความกังวลในการอยู่อาศัย และการใช้ชีวิตประจำวันของชาวชุมชนไทยในอเมริกา โดยเฉพาะนโยบายเนรเทศผู้อพยพที่อยู่อย่างผิดกฎหมายหลายล้านคนหรือ mass deportation ที่เริ่มมีปฏิบัติการไปแล้วในหลายเมืองตลอดหลายช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
หัวข้อของเราก็จะมีใครสามารถถูกเนรเทศได้บ้าง
แนวทางรับมือการบังคับใช้กฎหมาย immigration หรือการตรวจคนเข้าเมืองของทางการสหรัฐได้รับการหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นภายในชุมชนไทยในเกือบจะทันทีในการจัดสัมมนาของสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ที่มุ่งให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมาย immigration วิธีปฏิบัติตัวและการเตรียมความพร้อมต่างๆให้กับคนไทยในอเมริกาโดยมีทนายความด้าน immigration ในฐานะผู้เชี่ยวชาญโดยตรงมาให้ความรู้
หนักใจค่ะ หนักใจมากเลยค่ะ ก็รู้สึกหนักใจแทนคนที่อยู่ที่นั่นนะคะ ที่อยู่ๆจะโดนอาจจะโดนอพยพแล้วก็โดนเนรเทศออกไป เรารู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่วิธีที่จะแก้ไขปัญหาของ immigration เลยค่ะ สามารถขอใบเขียว
นริศรา ทัศานนท์ทนายความด้านกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐจากสำนักงานทนายความทัศานนท์ Law Firm ที่ทำงานกับชุมชนไทยมานานมากกว่า 20 ปีมองว่าผู้อพยพเข้าเมืองสหรัฐหลากหลายเชื้อชาติยังมีความสำคัญและเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอเมริกา
ปัจจุบันนี้นะคะสหรัฐยังต้องพึ่งอาศัยคนที่มาจากต่างประเทศสำหรับงานบางชนิดนะคะ เช่นการเป็นวิศวะ
เช่นเดียวกับโอภาส มลิพันธ์นายกสภาไทยทาวน์องค์กรที่ดูแลพื้นที่เขตไทยทาวน์ลอสแอนเจลิสแหล่งอาศัยของชุมชนไทยและธุรกิจไทยที่ใหญ่ที่สุดนอกราชอาณาจักรบอกกับ VOA Thai ว่ามีความกังวลกับวิกฤตแรงงานที่อาจจะส่งผลระยะยาว
ก็ได้มีโอกาสไปที่วอชิงตันดีซีนะครับได้คุยกับนายกสมาคมไทยที่โน่น ในเรื่องของการขอวีซ่าเร่งด่วนนะครับให้แรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานในร้านอาหารไทยหรือแรงงานในร้านนวดนะครับซึ่งตอนนี้เราขาดแคลนมากครับอาจจะเกิดการ delay ของขั้นตอนในการขอวีซ่าตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ตัวอย่างถ้าเป็นมี custody อะไรถ้าเรา
ด้านอินโตจำพันธ์ทนายความชาวลาวที่ทำคดีให้ชุมชนไทยมามากกว่า 30 ปีจากสำนักงานทนายความอินโตจำพันธ์มองว่ารัฐบาลทรัมป์จะพุ่งเป้าไปยังผู้อยู่อย่างผิดกฎหมายที่มีคดีอาญาติดตัวก่อนแต่ก็อยากให้คนไทยบางกลุ่มหลีกเลี่ยงเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง
พยายามหลีกเลี่ยงไม่ไป fix point หรือว่ารัฐไหน ซึ่งจะร่วมมือกับรัฐบาลกลางนะครับ ตัวอย่างรัฐอาริโซนานี่อาจจะมีปัญหา ถ้าคุณจะไปซานดิเอโกอย่างนี้ผมไม่แนะนำให้ไปเพราะมันมีเขต fix point
ชันชนิดมาเทรลผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย CDC องค์กรไม่แสวงหากำไรในลอสแอนเจลิสบอกกับ VOA Thai ว่าทางองค์กรพร้อมรณรงค์และให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายกับชาวชุมชนไทย
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเนี่ยจะเริ่มรณรงค์ ให้คนไทยทั่วไป เข้าใจสิทธิของเขา ถ้าเขาไม่มีใบแล้วก็ได้รับการปรึกษากฎหมาย ฟรี
Thai Town in Los Angeles.
ในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายทั้ง Los Angeles Police Department หรือ LAPD และสำนักงานเชอริฟเขตปกครองลอสแอนเจลิสหรือ Los Angeles County Sheriff Department ออกมายืนยันกับชุมชนไทยว่า ทั้งสองหน่วยงานจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ในการร่วมมือหรือปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ Immigration หรือ ICE
Our position has remained unchanged since 1980 of a policy where we don't engage in immigration enforcement.
จิมแมคโดนัลล์ หัวหน้าตำรวจ
We need the trust of the community, all communities, to be effective in what we do.
LAPD บอกกับ VOA ไทยว่า LAPD พร้อมที่จะบริการ ประชาชน
So as we move
และอยากให้ประชาชนเชื่อมั่นว่า LAPD ยังคงปฏิบัติตามนโยบายที่ยึดถือกันมาตลอด 45 ปี
มติชัดเจนนะครับของท่านเชอริฟโรเบิร์ตลูน่าก็บอกว่าทางเราไม่มีนโยบายที่จะมีการจับหรือสอบถามสถานภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านเป็นเหยื่อนะครับหรือเป็นพยานในคดีต่างๆ เรายินดีที่จะ ป้องกันแล้วก็สนับสนุนท่านนะครับ โดยไม่ต้องกังวลถึงสถานภาพแต่ใด ๆ โดยไม่มีการถามนะครับ
ตัวเลขอ้างอิงจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันประเมินว่า มีคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาจำนวน 500,000 คน กว่าครึ่งหนึ่งหรือราว 250,000 คน อาศัยอยู่ในเขต 13 รัฐฝั่งตะวันตกของสหรัฐ โดยเฉพาะในเขตปกครองลอสแอนเจลิส ถือเป็นชุมชนไทยที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นราว 100,000 คน ส่วนตัวเลขอ้างอิงจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรแห่งสหรัฐหรือ ICE ระบุว่าตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2019 ถึง 2024 มีคนไทยที่อาศัยอยู่อย่างผิดกฎหมาย และถูกส่งกลับประเทศจำนวน 126 ราย และยังมีอีก 619 รายที่ถูกคำสั่งในประเทศ แต่ยังอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอบคุณครับคุณสุภกิจขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ
Voice of America, VOA, Washington.
มาดูประเด็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจที่มาจากคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะครับเพราะว่าผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันกล่าวในวันอาทิตย์ว่าจะประกาศมาตรการภาษีอัตรา 25% ในวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นสำหรับสินค้านำเข้าประเภทเหล็กและอลูมิเนียมครับ อัตราภาษีดังกล่าวซึ่งส่งสัญญาณการเพิ่มความเข้มข้นของนโยบายภาษีครั้งใหญ่เป็นภาษีนำเข้าสูงสุดอันดับต้นๆของสินค้าโลหะทั้งหมดในปัจจุบันของสหรัฐโดยทรัมป์มีถ้อยแถลงเรื่องนี้ต่อผู้สื่อข่าวบนเครื่องบินประจำตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครับ ก็บอกด้วยว่าในวันอังคารหรือวันพุธจะเปิดเผยมาตรการภาษีตอบโต้อื่นๆโดยจะมีผลทันทีเมื่อมีการประกาศออกมา ในการบริหารประเทศสมัยแรกประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นภาษี 25% ต่อสินค้าเหล็กและ 10% ต่ออลูมิเนียมครับ แต่ในเวลาต่อมาเขาอนุญาตให้ประเทศคู่ค้าหลายรายเช่นแคนาดาเม็กซิโกและบราซิลได้รับโควต้าสำหรับปริมาณสินค้าปลอดภาษี อดีตประธานาธิบดีโจไบเดนขยายการยกเว้นแบบเดียวกันต่ออังกฤษญี่ปุ่นและสหภาพยุโรปไปด้วย ทั้งนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอัตราการใช้กำลังการผลิตของโรงงานเหล็กในสหรัฐลดลงครับ โฆษกทำเนียบขาวแคโรไลน์เลวิตให้รายละเอียดว่าภาษีเหล่านั้นเป็นส่วนเพิ่มเติมจากอัตราปัจจุบันสำหรับเหล็กและอลูมิเนียม และเมื่อวันศุกร์ครับประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าในสัปดาห์นี้จะใช้มาตรการภาษีตอบโต้ต่อหลายประเทศซึ่งเป็นการปรับให้เท่ากับประเทศคู่ค้าทรัมป์ไม่ได้ระบุชื่อประเทศแต่กล่าวว่าวิธีนี้จะทำให้สหรัฐได้รับการปฏิบัติเท่าๆกันกับประเทศอื่นๆครับ และขยับมาดูภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างนะครับวันนี้เขียวสดใสเปิดสัปดาห์ครับโดยดาวโจนส์เพิ่มขึ้น167จุดหรือ 0.38% ที่ 44,470 จุด S&P บวกเช่นกัน 40 จุดหรือ 0.67% ที่ 6,066 จุด NASDAQ พุ่ง 190 จุดหรือเกือบ 1% ที่ 19,714 จุด ราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายเพิ่มขึ้น 1.7% ที่ 2,936 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ1ดอลลาร์แลกได้33บาท90 สตางค์ครับ
ค่ะขยับไปที่เรื่องราวด้านสังคมในจีนกันบ้างนะคะ การแต่งงานในจีนปรับลดลงถึง 20% เมื่อปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ และเป็นระดับต่ำสุดทำสถิติใหม่ค่ะ ระหว่างที่ทางการกรุงปักกิ่งนั้นพยายามที่จะกระตุ้นให้คนหนุ่มสาวแต่งงานมีลูกกันมากขึ้นเพื่อช่วยเพิ่มจำนวนประชากรของประเทศที่กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ กระทรวงกิจการพลเรือนของจีนเผยว่าคู่รักชาวจีนกว่า 6,100,000 คู่จดทะเบียนสมรสกันเมื่อปีที่แล้ว ลดลงจากระดับ 7,680,000 คู่เมื่อปี 2023 ค่ะ ขณะที่ชาวจีนนั้นยื่นฟ้องหย่ากันมากกว่า 2,600,000 คู่เมื่อปีก่อน เพิ่มขึ้น 1.1% จากช่วงเดียวกันของปี 2023 นะคะความสนใจที่จะแต่งงานและสร้างครอบครัวที่ลดลงของชาวจีนนั้นมีปมปัญหามาจากค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรและการศึกษาที่สูงในประเทศจีน ยิ่งไปกว่านั้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในช่วงไม่กี่ปีมานี้ได้สร้างความยากลำบากให้กับนักศึกษาจบใหม่หรือผู้ที่มีวุฒิการศึกษาสูงๆในการหางาน เช่นเดียวกับผู้ที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะที่เริ่มรู้สึกไม่มั่นคงในหน้าที่การงานในระยะยาว ถึงกระนั้นทางการกรุงปักกิ่งยังคงกระตุ้นการแต่งงานและมีบุตรค่ะโดยกำหนดให้เป็นวาระสำคัญโดยเร่งด่วนเนื่องจากจีนที่มีประชากรมากสุดเป็นอันดับ2ของโลกที่ระดับ 1,400 ล้านคนนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาสังคมผู้สูงอายุโดยประเมินว่าในอีก 10 ปีต่อจากนี้ค่ะชาวจีนราว 300 ล้านคนซึ่งเทียบเท่ากับประชากรอเมริกันทั้งประเทศกำลังก้าวเข้าสู่วัยเกษียณค่ะอีกด้านหนึ่งอัตราการเกิดของประชาชนในจีนก็ลดต่ำลงมาหลายทศวรรษนะคะจากนโยบายลูกคนเดียวเมื่อช่วงปี 1980 ถึงปี 2015 และการขยายความเป็นเมืองใหญ่อย่างรวดเร็วของประเทศทำให้จีนผลักดันมาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นการมีบุตรนะคะอย่างเช่นการเพิ่มหลักสูตรวิชาความรักในมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างมุมมองเชิงบวกต่อการแต่งงานความรักการมีบุตรและการสร้างครอบครัวและในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วรัฐบาลจีนสั่งการให้ทางการท้องถิ่นระดมทรัพยากรที่มีเพื่อกู้วิกฤตประชากรและผลักดันแนวคิดการมีลูกและการแต่งงานในช่วงอายุที่เหมาะสม เมื่อปีที่แล้วมีอัตราการเกิดใหม่ของประชากรจีนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะเนื่องจากในปี 2024 ที่ผ่านมานั้นตรงกับปีมะโรงนะคะที่ชาวจีนเชื่อว่าเด็กที่เกิดในปีดังกล่าวมีแนวโน้มจะเป็นผู้มีความทะเยอทะยานและมีโชคลาภมากมายแต่ประชากรโดยรวมของจีนเมื่อปีที่แล้วนั้นก็ยังคงลดต่ำต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะคุณนพรัตน์
ครับ ขยับมาดูประเด็นกีฬาซึ่งบางคนอาจจะไม่ติดตามการแข่งขันซูเปอร์โบว์ที่ผ่านพ้นไปในวันที่ตามเวลาในสหรัฐนะครับ โดยครั้งนี้ Philadelphia Eagles ก็เป็นผู้คว้าชัยในศึกคนชนคน ดับฝัน Kansas City Chiefs เจ้าของแชมป์เดิมด้วยคะแนน 40-22 ครับ Chiefs นะเคยถูกมองว่าเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่มีโอกาสเป็นแชมป์ 3 สมัยติดต่อกันด้วย แต่ว่า Eagles ก็สามารถสยบ Chiefs ซึ่งไม่สามารถทำแต้มได้เลยจนกระทั่งปลายควอเตอร์ที่ 3 เมื่อถึงเวลานั้น ทีมจากฟิลาเดลเฟียก็นำห่างไป 34 แต้ม ในการแข่งขันที่ซูเปอร์โดมที่เมืองนิวออร์ลีนส์ครับ เนื่องจากชัยชนะในครั้งนี้ควอเตอร์แบ็กของ Eagles Jalen Hurts ได้ขึ้นแท่นมาเป็น MVP ซึ่งเทียบเท่ากับนักกีฬายอดเยี่ยมของการแข่งขันนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เข้าร่วมศึกคนชนคนครั้งนี้ด้วย แล้วก็เป็นผู้นำสหรัฐคนแรกที่เข้าร่วมซูเปอร์โบว์ในระหว่างดำรงตำแหน่งครับ เขากล่าวในแถลงการณ์ก่อนเริ่มเกมว่าอเมริกันฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมในอเมริกาด้วยเหตุผลที่ดี เพราะมันส่งเสริมความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ และทำให้เกิดกิจกรรมร่วมกันของคนในครอบครัว เพื่อนๆ และแฟนกีฬา รวมทั้งช่วยชุมชนแข็งแกร่งขึ้นนะครับ Forbes ประเมินรายงานนะครับว่าในการแข่งขันซูเปอร์โบว์ครั้งนี้มีผู้ชมกว่า 110 ล้านคนนะครับ และเป็นการแข่งขันที่มีค่าโฆษณา ระหว่างการแข่งขันพุ่งสูงเป็นสถิติใหม่ที่ 8 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 270 ล้านบาทต่อครึ่งนาทีครับ ก่อนเปิดการแข่งขัน ก็มีการจัดพิธีให้ผู้ที่ถูกสังหารและรับบาดเจ็บจากการก่อวินาศกรรมเมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมาที่เมืองนิวออร์ลีนส์รวมถึงการรำลึกการทำงานของเจ้าหน้าที่รับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยครับ
ค่ะไปที่เรื่องของสภาพภูมิอากาศกันบ้างนะคะสหประชาชาติชี้ว่าเกือบทุกประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ส่งแผนการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไม่ทันเส้นตายในวันจันทร์ค่ะ UN เผยเมื่อวันจันทร์ว่ามีเพียง 10 ประเทศจากเกือบ 200 ประเทศทั่วโลกนะคะอาทิสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เอกวาดอร์นิวซีแลนด์สวิตเซอร์แลนด์และอุรุกวัยที่ยื่นแผนจัดการปัญหาโลกร้อนภายใต้ความตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ทันตามกำหนดเส้นตาย 10 กุมภาพันธ์อ้างอิงจากฐานข้อมูลของสหประชาชาติที่ติดตามการส่งแผนดังกล่าวส่วนจีนอินเดียสหภาพยุโรปก็ส่งไม่ทันตามกำหนดเวลานะคะเช่นเดียวกับสหรัฐอังกฤษและบราซิลโดยในกรณีของสหรัฐนั้นเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะสั่งให้อเมริกาถอนตัวจากข้อตกลงปารีส ภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวแต่ละประเทศจะต้องจัดทำเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในปี 2035 นะคะและมีรายละเอียดในการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวที่ชัดเจนให้กับสหประชาชาติแต่ไม่ได้มีข้อบังคับทางกฎหมายหรือบทลงโทษใดๆต่อประเทศที่ยื่นแผนดังกล่าวล่าช้ากว่ากำหนดนะคะทั้งนี้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ในระดับที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะแต่ภายใต้สนธิสัญญากรุงปารีสได้ที่มีการลงนามในปี 2015 นั้นมีเป้าหมายที่จะจำกัดให้อุณหภูมิโลกสูงไม่เกิน 2 องศาเซลเซียสค่ะ
ครับและส่งท้ายวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมนะครับ ขยะที่มาจากบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งหรือว่า disposable waste ก็ถือเป็นขยะที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านมลภาวะต่อธรรมชาติอย่างมหาศาลนะครับ และหนึ่งในวิธีช่วยเยียวยาคือการรีไซเคิลอย่างถูกต้องนะครับ และคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยมีรายละเอียดเรื่องนี้จากแอรอนเรนนผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
นักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมในสหรัฐนะครับได้เริ่มนำกล่องรับขยะบุหรี่ไฟฟ้าไปตั้งไว้ตามร้านค้าร้านขายบุหรี่และสถานบันเทิงยามค่ำคืนเพื่อที่จะนำซากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่แยกแล้วซึ่งรวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งไปรีไซเคิลในรูปแบบที่เหมาะสม
Which is drop
นอร่านักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมจาก
box, most
เขตบรุกลินมหานครนิวยอร์กพบบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกใช้แล้วจำนวนมากถูกทิ้งตามท้องถนนในเมืองเธอจึงได้ตัดสินใจริเริ่มโครงการรีไซเคิลขยะบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเงินทุนของตัวเธอเอง
drop their used vapes. What I do with the vapes, I take them to recycling electronics.
นอร่าบอกว่าเธอจะนำขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่า
New York City has
นี้ไปรีไซเคิลในแต่ละเขตของมหานครนิวยอร์ก
locations open
จะมีศูนย์เปิดรับซากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะทำการสัปดาห์ละ 1 วัน
one day a week in every borough where they can take their electronics.
แม้โครงการริเริ่มของนอร่าจะเป็นความพยายามที่ดีจากภาคประชาชนที่ลุกขึ้นต่อสู้กับปัญหามลพิษจากบุหรี่ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นแต่นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมกลับมองว่าในภาพรวมสิ่งที่สังคมเผชิญอยู่มีความท้าทายที่มากกว่านั้น
We're throwing out 4.5 vapes per second
ลูคัส กัตเตอร์แมนผู้อำนวยการ
in this country.
โครงการกลุ่ม Public Interest Research Group หรือว่า PIRG
The problem is that these vapes are made of different components,
อธิบายว่าในสหรัฐผู้คนทิ้งบุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้แล้วจำนวน 4.5 ชิ้นต่อวินาทีพร้อมระบุว่าปัญหาก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้ทำมาจากส่วน
all of which
ประกอบที่แตกต่าง
recycle or to deal with once they burn out.
กัน จึงเป็นเรื่องยากต่อการรีไซเคิลและจัดการกับซากที่เกิดขึ้น เมื่อตรวจสอบในรายละเอียดจะพบว่าซากของอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าหลายชนิดมีส่วนประกอบที่อันตรายอย่างเช่นแบตเตอรี่ลิเธียมและสารนิโคติน ดร.เจเรไมยา ม็อกอาจารย์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกที่ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างยาวนานชี้ว่าซากของอุปกรณ์ดังกล่าวสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมหาศาล
Nicotine is fundamentally a neurotoxin.
ม็อกบอกว่า
What that means is that it's toxic to neurological systems,
นิโคตินเป็นสารพิษที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทรวมถึงสมองและเส้นประสาททั้งหมด ในร่างกาย
including our brain and all of
ดังนั้นหากซากของอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าถูกทิ้งลงพื้นน้ำฝน
nerves in our bodies.
ที่ตกลงมาจะไปชะล้างและดึงสารอันตรายที่
When you have
อยู่ในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้า
devices that are brain,
อย่างเช่น นิโคตินและสารเคมีอื่นๆออกมาและนำไปสู่การปนเปื้อนของแหล่งน้ำ
and then there are rain events, the
อันจะก่อให้เกิดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยรอบ
result is that the e-liquid
เมื่อไม่นานมานี้แม้แต่สมาคมผู้ค้าปลีกอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าชั้นนำของสหรัฐก็เพิ่งออกมาเรียกร้องให้มีการสั่งห้ามการนำเข้าอุปกรณ์แบบใช้แล้วทิ้ง
SFATA has several hundred members that are retailers and manufacturers
April Meyers CEO สมาคม Smoke Free Alternatives Trade Association หรือว่า SFATA กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของสมาชิกผู้ค้าปลีกและผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าที่มีจำนวนหลายร้อยราย
We polled them and take the position against disposable vapes
จากการทำแบบสอบถามเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาแสดงจุดยืนต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้ว ทิ้งเนื่องจาก
Unfortunately, many of the members have been forced to
ส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อ สิ่งแวดล้อม
remain buyers, so they would prefer not.
ทั้งนี้เมเยอร์สอ้างว่าสมาชิกหลายรายยังต้องจำหน่าย
But yes, they do sell them because if they don't, they will go out of business.
บุหรี่ไฟฟ้าต่อไป เพราะความ จำเป็นทางธุรกิจ เพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้น พวกเขาก็ต้องเลิกกิจการไป ปัจจุบันนะครับหลายประเทศให้ความสำคัญต่อการควบคุมผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มงวด อย่างเช่นจีน อิหร่าน และสหราชอาณาจักร ในขณะที่นโยบายด้านการควบคุม รวมถึงการรีไซเคิลซากบุหรี่ไฟฟ้าของสหรัฐ เรียกได้ว่าอย่างล้าหลังและไม่ทันต่อสถานการณ์ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีค่ะ คุณธีรรัตน์
ค่ะแต่เมื่อวานนี้ก็ติดตามตกลงเทเลอร์สวิฟต์กับโดนัลด์ทรัมป์พบกันไหมคะ คุยอะไรกันบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นบรรยากาศก็คือต่างคนก็อยู่ในพื้นที่ของสนามนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีการแพนภาพไปต่างๆในช่วงแรกๆก็จะ
ของตัวเองอ๋อ
อืม
มีภาพของ Taylor Swift ซึ่งก็มีรายงานของ AP นะคะว่าโดนโห่ในสนามเหมือนกันนะคะ แต่ก็
อืม
เป็นการแข่งขันนะคะ บางครั้งก็จะมีการแพลนกล้องไปถึงคนดังต่างๆ
อ๋อ
คือในเกมซูเปอร์โบว์เนี่ยก็จะเป็น
อืม
หนึ่งในการแข่งขันที่จะมีผู้ชมบุคคลมีชื่อเสียงต่างๆที่มาร่วมชม แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ประธานาธิบดี
ใช่ครับ
ที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่เดินทางมา
อืม
ร่วมชมการแข่งขันนี้ด้วยตนเองค่ะ
แต่ไม่มีรายงานว่าทั้งสองคนได้พบกันซึ่งหน้านะครับมีรายงานข่าวว่าจบการแข่งขันแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ประธานาธิบดีทรัมป์มีการโพสต์ทางTruth
อ๋อค่ะ
Social ทำนองแซว
ค่ะ
เทเลอร์สวิฟต์ถูกโห่นะครับ
<laughs> อ๋อยังมีถามแถมท้ายนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสนใจมากเพราะว่าวันนี้ สำหรับประเทศไทยแล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกนับร้อยประเทศนี่นะคะเป็นวันส่งเสริมอินเทอร์เน็ตปลอดภัยสากล
ครับ
ซึ่งของไทยก็จะเป็นวันส่งเสริมอินเทอร์เน็ตปลอดภัยแห่งชาตินะคะตรงกับวันอังคารในสัปดาห์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนี้ในสัปดาห์ที่2ของกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะคุณนพรัตน์คุณนิธิการ
อืม อ๋อ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นและสัมพันธ์กันตรงที่ว่าเมื่อสักครู่จบเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยของประเทศไทยเนื้อหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามาอยู่ในประเด็นสำคัญของการขับเคลื่อนรณรงค์เพื่อให้ใช้เน็ตอย่างปลอดภัยเพราะว่า
อืม
เด็กและเยาวชนรับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าและสั่งซื้อออนไลน์อีกต่างหากเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม อ๋อ
อืม
ความไม่ปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตก็มาสัมพันธ์กับความไม่ปลอดภัยด้านสุขภาพอันเนื่องมาจากสูบบุหรี่ไฟฟ้าในคนรุ่นใหม่ในเด็กและเยาวชนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะคุณนพรัตน์คุณนิติการคะ
อ๋อ ครับ อืม ก็
ค่ะกลายเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันโดยที่เราก็คาดไม่ถึงนะคะแต่ว่าการเสพสื่อการท่อง
ใช่ ครับ
ใช่
อืม
อินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยก็มีผลเหมือนกันที่เด็กและเยาวชนเองก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วย
อืม ใช่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการแพร่ รณรงค์อย่างที่คุณธีรัตน์ว่านะครับก็ไม่ทราบมาก่อนมีว่ามีวันนี้มีการตั้งวันนี้ขึ้นมาก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทำให้ผู้เสพสื่อในวัยเยาว์ในยุคนี้เนี่ย
ค่ะ
สามารถปลอดภัยในการรับสารข้อมูลต่างๆรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ AI แล้วก็หลายๆอย่างเกิดขึ้นมา